เราสบาดีท่สาสผู้มมณีเฮาสีผาม,ามาเบิงสถานีรถไฟท่านาแรงเขตเมืองหาดไส่ฟองนครวิงจันทร์ซึ่ง่าเป็นสถานีรถไฟจุดทอิดของสซปรลาวะนั้นในตอนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างว่าเงียบเงาเพราะว่าบด้มีการเดินบริมีการใส่รถไฟในการข้ามไปข้ามมาระวางน้องคายกับเวียงจันทร์สนั้นก็ได้เห็นให้บรรยากาศขอนข้างยู่สถานีที่ว่าเงียบเงาลา้ท่านะสม้มแต่มณีเฮาเห็นหลร้จุดไา้หม่อง ที่ว่าโครงการเพิ่นก่อสร้างบ่าว่าจะเป็นทั้งสางพักสินค้ากาอยุจุดเขตนี่ก็แม่นที่ว่าเป็นเขตโลจิสติกส์พ์คเบิดนี่นะโลจิสติกส์พ์คที่ว่าออกไปสอดใส่แถวเส้นทางควมิตรภาพล่าไทยแห่งที่หนึ่งแต่ว่าโครงการนั่นก็บบ่ฮหอดพุ่นแต่ว่า้าเรย่องสถานที่ของการก่อสร้างเพราะว่ามีรถไฟเล่าจีนกาถที่ว่าเฮ็ดเป็นควเป็นยังหอดจุดใกล้ๆขามทางไปล่ะจนจนสีหอดบอน เขตอันน่กำหนดของเพลินมาสั่นซะทางผู้ส้มอะไรกะสีเอาภาพบรรยากาศค่ะยูจุดนี้ให้เบิ้งพร้อมรวยภาพมุมสูงทางผู้ส้มเดี๋ยวเฮาเบิ้งน้ำกันว่าจะเป็นอย่างไรตอนนี้เฮาก็อยู่ที่แถวบอนเขตโลจิสติกพาร์คที่ว่าอยู่เบื้งควบมือเฮายนี่มีทั้งเขตโลจิสติกพาร์คเลยกับเป็นบอนล่างเมื่ไไฟฐานะแรงเฮ้ยโคจะค่อยขี่ออกไปเส้นทางบอนแถวเข่าเจ้าเฮ็ดเป็น เสาตัวม่อของคัวรไฟเหล้าจีนเพราะว่าจะมาข่ามสินทางอยู่ที่จุดเขตยนงโพซีแห่งนี้จากตาผู้สูมที่เาเห็นอยู่นี่แม่น่าเป็นแล้วต่อระวาง กัวรถไฟเหล่าจีนกับเส้นทางที่จะเข้าไปทางดงโพสีหรือว่าเขตเศรษฐกิจดงโพสีผมกันนั้นก็ยังมีจุดของลางรถไฟเล่าไทยหรือว่ายูทีเขตาทา่นนาแรงนี่แหละล้วก็แเมนเขตโลจิสติกพรนี่ที่ว่าเข็นอูนนี่มันเป็นกลัวรถไฟเหล่าจีนเพื่อว่าจะข้ามทางเ้นนีทั้ทงเ้นนีก็เป็นเป็นเสน้นทางถนนท่าเรือตัดออกมาใส่ทางดงโพสี จะเข้ามาทางฐานะแรงหลายคนกับงวงเจ้าหูดีอยู่ดอกแต่ว่าบางคนที่ไปยังเพต่องหูกะที่ว่ายุท b e นีก็แเมนเขียนรถไฟฐานะแรงตวเก่าเ้อนี่จุดเขตนี้เมนเป็นจุดแล้วต่อที่เขาเห็นเป็นเพิ่นปูคอนกรีตอยู่นี่เมนเป็นระบบของเส้นทางสางหรือว่าเส้นทางรลจิสติกพร์คที่ว่าเพิ่นจะเห็นเป็นถนนทนทางเสื่อมต่อหม่เดี๋ยวจะเอา ผ่ามุมสูง้ท่านผู้ชมไน้เบิง่งแต่กระสินทางเ้นนีแมนจะเข้าไปซูเลึกเข้าไปนันที่เห็นเป็นแบบป,ประตูโคง้งนั่นเป็นคือเขตโูจิสติกพาร์คซึ่งว่ากายสถานีรถไฟทานาแรงไปในเขตต้นนันก็ถือว่าก่วงญ่เพสารหลายเพราะว่าประเทพวกสินค้าต่างๆที่รานําเข้าจากต่างประเทศหรือว่าประเทศบันไกลเฮือน,นเคียงเขานี่แหละก็แม่ตนตรงได้มาผ่านจุดเขตนีหมดตรงไหนมาสะล่อไวน่กนก่อนจะกระจายไปแต่ละจุดละยาน ตอนนี้ฮมเมลเ่ากำลังทีว่าจะมุ่งหนาไปทางแค้มครองไปทางอ่าสถานีด้วยว่าเขาไปทางควมิตรภาพล่าไทยแห่งที่หนึ่งเพราะว่าเส้นทางรถไฟเล่าไทยจุดหนีเปอเป็นเส้นทางรถไฟเก่ามีขนาดล่างเพียงแต่1เมตรสนัมโบสามารถเสื่อมจอดกับเส้นทางรถไฟเลาาจีนไหนเพราะว่าเป็ี่นเส้นทางรถไฟที่มีความไวสูงหรือว่า บปกลางสื้อจะได้กระเดี่ยวแต่แต่ว่าเอดเข้าไปซุงพวนเป็นรถไฟขนาดล่างหนึ่งหาเมตรเป็นขนาดมาตรฐาน้า,นากลนจัตุรสม้มอ้าตอนนี้เฮาก็จะคอยขีย่เข้าไปบนไปหาบอนสถาน,นีฐาน,นาแรงแล้วก็จะบินผับมุมสูงให้ท่านผู้ชมในเบิรงวิวทิวทัศน์ยูเครถไฟทาน,นาแรงแห่งนี้้วก็จุดอ้อมหอบ บรรยากาศก็ถือว่าเป็นเงา,า,าเงาทางกมะทราะพบว่าคือเอาหูน้ำกันนั่นแหละว่าในปัจจุบันนี้เมนโควิดระบาดสนันเกี่ยวกับการใส่บริการรถไฟท่าน้ำแรงน้องค่ายถือว่ายังบ่ทันิบเปิดบริการเื่อก็มีต่เป็นภาพคนข้างแบบเงาเงเอาถือว่าถามว่า วิดโควิดยำไรกัไปมาหาสู่กันเทือเก่าระวางพระตะส่วนสองศาสตร์หลาวไทยไทยลาากัาใส่ขวามิตรภาพเลาาไทยแห่งที่หนึ่งจุดแห่งนี้เพื่อมุ่งหน้ามาทางเวียงจันทร์รือว่าจะไปทางหนองคายก็แล้วแต่ส่วนว่ารถไฟค้อมไยสูงเมียน่าถ้าหากมีการมาเสียมจอดก็คือเว้าหังหละจะต้องได้ก่อสางคัว้อีกแห่งหนึ่งเพื่อว่าจะให้ล่างมันขนาดมันเท่ากันสําหรับล่างหนีเมียนใส่บ่ได้กับรถไฟความไยสูง ที่จะมาเชื่อมต่อกันระ่างน้องค่ายกับเวียงจันทร์กล่าวมาถ้าหากว่ามีการเชื่อมต่อกันก็จะเป็นการดีพอจะเหตุให้เศรษฐกิจต่ตางฝ่ายต่างมิพ้นประโยชน์ห่วมกันจากที่ทางผู้สมอันนี้มันเป็นสถานีฐานะแรงที่ว่าเป็นสถานีแห่งทําอิฐของรถไฟลาวยู่ทีนครวียงจันทร์เมืองหาดซฟองกาเงียบเงียบเงาเงา แต่ว่าข้าก็สามารถเห็นถึงรถบรรทุกรถขนส่งสินคา้าก็ไปมาบกขาดอกอกจุดเขตนี้เพราะว่ามีการก่อสางอีกอย่างนึ่งก็เป็นเขตเบียงจันโลจิสติ์พร์คซึ่งมาเป็นเขตขนาดใหญ่จากทัพส้มมณีสิผาทาระส้ม,ม,สสมบินบึงผ่ามุ่มสูงว่าทิวทัศน์จะง,งามเพียงใด